100 ปีแสมสาร
ชื่อสนาน ก็พ.ศ. 2489 สงครามญี่ปุ่นอะไร ก็ยังเป็นเด็กอายุประมาณ 9 ขวบก็ไปโรงเรียนทุกวัน โรงเรียนวัด มีก็ครูก็สอนแค่คนสองคนนะ นักเรียนก็ไม่กี่เท่าไหร่ ก็เรียนมาตั้งแต่ 7 ขวบจนมาถึงพ.ศ. 2489 สงครามเกิด ก็วันไหนมีเครื่องบินมีอะไรมาทิ้งระเบิด ตามฐานทัพสัตหีบหรืออะไรแบบนั้น ก็ต้องหยุดเรียนแล้วก็หนีกันเข้าป่าเข้าอะไรไป ก็ ต่อมา พ่อ ก็ กลัวจะมาระเบิดจะมาลงแสมสาร ก็พาหนีไป อยู่บางพระจังหวัดชลบุรี ตอนไปก็ต้องแล่นเรือใบไป แล้วพอมันสงบลงหน่อยก็แล่นเรือใบไปรับกลับมา ก็อยู่ใช้ชีวิตกันมาแบบนั้น แล้วก็ พ่อแม่ พี่ชาย ก็ออกทะเลออกไปหาปลาตอนกลางคืน จับ เรียกว่าอวนลอยใกล้ฝั่ง แจวเรือกันไป ก็ไปกันประมาณ3 คนพ่อแล้วก็พี่ชายอีก2 คน คือนายสนองพิทักษ์กรเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วเหลือแต่สจ.เสน่ห์พิทักษ์กรเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละก็คือคนที่ ช่วยพ่อแม่ ทำมาหากินอยู่ตอนนั้นก็อยู่กันมาก็เริ่มมีประมง เล็กๆขึ้นต่อมาก็เรือยังไม่มีเข้ามาฝั่งนี้สักเท่าไหร่ก็ต้อง ขึ้นไปที่เกาะแสมสาร เพราะเรือจะมาจอด เรือประมงใหญ่ๆจะมาจอดที่นั่นคนฝั่งนี้ก็ต้องข้ามไปซื้อของซื้อปลาซื้ออะไรมาทำกันก็ทำกันไปเล็กๆน้อยๆพอต่อมาก็ขยับขยายกันออกไปสร้างสะพานเล็กๆสั้นๆก็ค่อยๆทำกันออกไปจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็มีเป็นปึกแผ่นมาก็ประมาณอายุของตัวเราเองเนี่ยก็ปีนี้ก็79ปีแล้วซึ่งก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายแล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็นคนแก่ๆธรรมดาอยู่บ้าน แต่ก็ยังพอจะรู้อะไรบ้าง ถ้ามีใครมาถามส่วนมากก็จะต้องให้เขามาถามว่ารู้นั่นไหมรู้นี่ไหมรู้เราก็ตอบไปว่ารู้อธิบายได้ อันไหนไม่รู้ก็ต้องบอกว่า อันนี้ไม่เข้าใจนะ ตอนจะสร้างเนี่ยที่ว่ามีหลวงพ่ออะไรธุดงค์มาแล้วก็มาปักกลดแล้วก็มา ท่านว่านิมิตมาอะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็มีชาวบ้านที่นี่แหละก็ช่วยกันสร้าง คือปั้นด้วยปูนน่ะชาวบ้านก็ช่วยกันออกคนละเล็กละน้อยตอนนั้นของอะไรก็ถูกทุกอย่าง แล้วส่วนเขาทางขึ้นเขาอะไรทุกอย่างก็ยังไม่มีต้องด้นป่ากันขึ้นไปอ่ะ ชาวบ้านที่ศรัทธาจริงๆก็ช่วยกัน ขึ้นไปปั้นไปและต่อมาก็มี พระองค์นี้ท่านก็ รู้จักกับช่างปั้นปูนเนี่ย ก็เอามาปั้นเป็นรูปพระหลวงพ่อดำเนี่ยขึ้นมากว่าจะเสร็จก็นานพอสมควรน่ะพอเสร็จก็ตั้งตากแดดตากลมไว้อยู่อย่างนั้นน่ะจนฝ่ามีเรือประมงใหญ่ๆก็ผ่านมาไหว้มากราบอะไรพอศักดิ์สิทธิ์เข้าเขาก็ มาสร้างโน่นนี่นั่นให้เช่นไอ้ หลังคาคลุม ที่ไม่มาตรฐานสักเท่าไหร่ ก็ พอได้บังแดดบังฝนบ้างแล้วเรื่อยมาก็ เนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ก็ บันดาลให้มันเป็นไปอย่างเช่นที่ทุกวันนี้เราเห็นกันอยู่ อ๋อก็อยากให้ ช่วยกันจรรโลงให้แสมสาร อยู่ต่อไปอีกนานแสนนานถ้าอะไรที่มันทำแล้วจะเจริญก็ขอให้ทุกคนในที่ว่า เป็นแสมสารแท้บ้างไม่แท้บ้างก็ช่วยกัน ให้อยู่ ต่อไปให้ได้ เท่านั้น อยากให้ทุกคนรักแสมสารเมื่อเหมือนที่เรารักแสมสารนะ
100 ปีแสมสาร